มีน้องคนนึงขอเข้ามานะครับว่าอยากให้พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยทบต้นหน่อยไหนๆเราก็จะคุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะเปรียบเทียบให้ดูว่าดอกเบี้ยทบต้นในกรณีของเงินฝากกับดอกเบี้ยทบต้นใน กรณีของหุ้นเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็กรณีที่เป็นของหุ้นเนี่ยที่ต้องใช้ความรู้แล้วก็ความเสี่ยงเยอะกว่าผลตอบแทนของมันเนี่ยจะได้เยอะขนาดไหนทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่ถึงเลือกหุ้นมากกว่ากลไกการทำงานของดอกเบี้ยทบต้นก็คือการนำเอาดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ยกลับมาลงทุนซ้ำหรือว่าภาษาทางการลงทุนจะเรียกการทำแบบนี้ว่าการ reinvest ครับการที่จะทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานสมบูรณ์เนี่ยเราต้องห้ามใช้เงินต้นเลยนะครับจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจลงทุนไว้เพราะว่าถ้าเราดึงเงินออกเนี่ยมันจะทำให้การทบของดอกเบี้ยเนี่ยน้อยไปนะครับผมก่อนที่เราจะสร้างพอร์ตลงทุนเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะครับว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไรเช่นการออมเพื่อเป็นทุนการศึกษาลูกในอีก10ปีหรือว่าการที่เราอยากจะมีเงินก้อนในอีก10ปีข้างหน้าหรือว่าจะเป็นการออมเพื่อการเกษียณอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมจะยกตัวอย่างในการออม10ปีให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับโดยที่เราจะใส่เงินต้นที่ 100,000 บาทเท่ากันเลยนะครับเราจะวางเงินทำงานไปเลยนะครับเราจะไม่ใส่เงินเพิ่มเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับก็คือเอาเงินไปวางในฝากประจำ 100,000 กับเอาไว้ในหุ้น 100,000 ครับการฝากประจำเนี่ยที่ผมไปดูมาสูงสุดนะครับเป็นของแบงค์แบงค์หนึ่งนะครับเขาจะให้ดอกเบี้ยที่ 2% นะครับกลไกทำงานของดอกเบี้ยทบต้นก็คือในปีแรกเราเอาเงินไปวาง 100,000 ใช่ไหมครับพอสิ้นปีเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยมา 2,000 ก็คือ 2% ของ 100,000 ดังนั้นพอสิ้นปีเราจะมีเงิน 102,000 บาท 102,000 บาทของปีแรกเนี่ย จะกลายไปเป็นต้นของปีที่2นะครับนั่นก็คือปีที่2เนี่ยเราจะมีเงิน 102,000 บาทบวกกับดอกเบี้ยของ 102,000 บาทเมื่อกี้นะครับก็จะเท่ากับ 104,040 บาทนะครับผลลัพธ์ของปีปัจจุบันจะไปเป็นต้นของปีถัดไปนะครับคือเราจะไม่ดึงเงินออกเลยจนกว่าจะครบ10ปีพอสิ้นปีที่2เนี่ยเรามีเงิน 104,040 บาทแล้วก็เอา 104,040 บาทเนี่ยกลับมาเป็นต้นอีกนะครับมันจะทบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง10ปีนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณขึ้นให้ดูนะครับว่าพอครบ10ปีเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ถ้าใครงงก็หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ดูนะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงแล้วก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับวิธีกดเครื่องคิดเลขก็คือเอา 100,000 ตั้งใช่ไหมครับคูณ 1.02 นะครับแล้วก็กดเท่ากับ10ครั้งนั่นคือยอดที่จะได้นะครับอันนี้คือเราไม่ได้ใส่เงินเพิ่มเลยนะครับคือเราวางโป้ง100,000ครั้งเดียวแล้วก็ให้มันทบไปเรื่อยๆนะครับและทีนี้มาดูเคสกรณีของหุ้นกันผมขออนุญาตไม่บอกชื่อหุ้นแล้วกันนะครับหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตหลักของผมการที่จะได้ผลตอบแทนแบบนี้มันทำการบ้านค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับสมมติว่าผมซื้อหุ้นตัวนี้ที่ 100,000 บาทเหมือนกันนะครับตอนที่ผมเข้าช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยตอนนี้นะครับหุ้นขึ้นมา 90% นะครับนั่นหมายความว่าจากเงิน100,000ของผมเนี่ยภายในปีนี้มันกลายเป็น190,000นะครับนี่คือดอกเบี้ยทบต้นนะครับผมซื้อได้ในจังหวะที่บริษัทมันกำลังโตพอดีนะครับมันก็เลยขึ้นเยอะหน่อยนะครับกรณีของหุ้นตอนที่บริษัทมันยังเล็กอยู่แล้วมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสิทธิ์พุ่งขึ้น1 ถึง 4 5 เท่าตัวเลยนะครับถ้าบริษัทมันยังขนาดเล็กอยู่และกำลังโตแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มขึ้นไปแตะแบบ 3-4 หมื่นล้านแบบนี้นะครับเขาจะโตค่อนข้างช้าแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาโตน้อยลงนะครับเขาโตเท่าเดิมแต่ว่าตัวบริษัทมันใหญ่ขึ้นมันก็เลยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงนะครับสมมติว่านับของผมปีนี้เป็นปีที่1ใช่ไหมครับผมทุนไปในหุ้นตัวนี้ 100,000 บาทแล้วก็ได้กำไรมาอีก 90% เงินจาก100,000ก็จะกลายเป็น 190,000 บาทนะครับในปีนี้พอสิ้นปีใช่ไหมครับผมมีเงินอยู่190,000ก็190,000เนี่ยไปทำการ reinvest นั่นก็คือเอากลับไปวางในหุ้นเหมือนเดิมกรณีของหุ้นเนี่ยมันอาจจะใช้วิธีแตกต่างได้นะครับก็คือ 1 ผมอาจจะขายหุ้นทิ้งทั้งหมดแล้วก็เอาไปลงทุนในตัวใหม่ให้มาได้ผลตอบแทนสัก 10% ต่อปีแบบนี้นะครับผม 10% ต่อปีเนี่ยถ้าทำการบ้านดีหน่อยสามารถทำได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยสมมุติว่าผมเลือก choice นี้เลยแล้วกันนะครับก็คือพอสิ้นปีเนี่ยผมขายหุ้นตัวนี้ออกแล้วกินกำไรที่ 90% แล้วก็เอาเงิน190,000เนี่ยไปซื้อหุ้นอาจจะลง 2-3 ตัวหรือว่าอาจจะตัวเดียวไปเลยนะครับถ้าทำการบ้านดีๆยังไงก็ได้นะครับ 10% ต่อปีสมมติว่าหลังจากปีนี้นะครับถัดไปผมคิดที่ 10% เลยแล้วกันนะครับก็10 ปีก็จะได้ตามที่ผมคำนวณนี้นะครับก็คือเอา190,000ตั้งในปีที่2แล้วก็คูณ 1.10 นะครับแล้วก็กดเท่ากับไปเลยนะครับพอถึงปีที่10เนี่ยยอดก็จะได้จำนวนเท่านี้นะครับนี่ก็เป็นผลตอบแทนที่แตกต่างกันระหว่างฝากประจำที่เป็นเงินสดกับในรูปแบบของหุ้นนะครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเราก็ถอนเงินออกมาก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปฝากเจ้าอื่นที่ให้ผลตอบแทนเยอะกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะไม่สามารถแบบสลับทรัพย์สินได้เหมือนหุ้นนะครับของหุ้นต้องใช้ความรู้เยอะกว่าแล้วก็ต้องทำการบ้านหนักนะครับในการหาหุ้นการดูงบการเงินหรือว่าการพิจารณาที่จะเลือกหุ้นว่าจะซื้อในอุตสาหกรรมไหนมันก็จะมีความยากตรงนี้เวลาผมว่างๆนะครับผมไม่มีอะไรทำผมจะชอบนั่งดูหุ้นทั้งตลาดเลยนะครับ600-700 ตัวครับนั่งวนดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอบริษัทที่ถูกใจแล้วก็ผมไปเจอตัวนี้พอดีนะครับผมก็เลยมีโอกาสซื้อในช่วงที่มันถูกมากๆนะครับช่วงที่โควิดมาแรกๆนะครับหุ้นก็เลยเด้งขึ้นมาที่ 90% นี่เป็นผลของการที่เราทำการบ้านนะครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเห็นข้อแตกต่างนะครับว่าเงินสดเป็นแบบนี้แล้วก็หุ้นเนี่ยมันได้เปรียบหรือว่าลูกเล่นในการทำให้เงินโตได้เยอะกว่าแต่ก็เสี่ยงเยอะกว่าเช่นกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้มือใหม่ได้เข้าใจความรู้เรื่องของดอกเบี้ยทบต้นนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ